ไปไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเกไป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  กีฬา เข้า
ขวาเอแมนตัวขวา ขวา ขวา
เอา ระวังลื่นด้วย อาตามฝ่ายแดงครับ ได้ใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง หยุดหยุด ขอบคุณช่างอ้วนครับมอบเงินรางวัลให้กับนักมวยทั้งคู่ครับเมื่อกี้ ผู้ใหญ่ใจดีครับช่างอ้วน อะไรอย่าง เออคิงใส่ดับหัวว่ะเออลืมมาเฮ้ย ไม่ได้ดู อันตรายครับต้องถอดให้หมด เอา อาตัน กับบังไฟแสงเอาคนละแข้ง แข้งขวาอาตันต่อยซ้ายต่อยซ้าย สวกสวกสวกเอายังไงบ้างไฟแสง เอาอาตัน เดี๋ยวช่างอ้วนแจกพิเศษอีกแล้วเอาเร็ว ผู้ใหญ่ใจดีอ้าว ขอบคุณช่างอ้วนครับผู้ใหญ่ใจดี เอาแข้งซ้ายบั้งไฟแสง เอาอาตานยังไงอาตาน โถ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  แข้งขวาบั้งไฟแสง อาตานเอายังไง เร็ว ออกวุธเลยสามยก แข้งขวาพับนอกเอา เอาอาตาน เอาเอาโดนถีบ เอายังไงกันต่อยขวาบั้งไฟแสง เอาเลยเร็วแข้งขวาติดบัง ซ้าย ซ้ายบังไฟแสง ซ้ายเตะขวา เอา เอายังไง อาตาลโดนแข้งซ้าย เอากระโดดมา เอาเลยออกอาวุธเลย ขาเหมือนกันเอายางใครจะแตกตัวซ้ายต่อยซ้าย เอา สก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 นี่นะ ต่อยลำตัว เออเอาเลย เอาเร็ววางไฟแสงแข้งซ้ายพ้นนอกเบาๆซ้ายขาเอา เอายังไง อาตาลเอายังไงอาตาล มองมองเดินแข้งซ้ายลำตัวดังเพี้ย เอายังไงอาตาลบอกไม่เป็นไรเพื่อน เอา อย่ามัวเต้นอย่ามัวจ้องแข้งขวาบั้งไฟแสง ต่อยซ้ายขวาโอ้ หมดยกอ้าวพัก เอาเลยเต็มที่เลยออกรถเร็ว เอาเลย อย่ามัวเต้นเอา เอาบั้งไฟแสง ยังไม่ ทำอะไรกันไม่ถนัดกรรมการแยก เอาเลย เอาเลยออกอาวุธเลย เร็ว แข้งขวาบั้งไฟแสง ต่อยซ้ายเอา สับสับ สับศอกบั้งไฟแสงเอา หยุด ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับเอาออกอาวุธกันเยอะๆดีๆอย่ามัวเต้น เอาเฮ้ย ชกให้สนุกเลย เดินแข้งขวา ต่อซ้ายไม่ถึง แข้งขวาบั้งไฟแสง เอาเฮ้ยออกอาวุธเฮ้ย เร็ว เอาจอยางสองเที่ยวสาม เอายังไงอาจารย์ เอาแล้วอย่ามัวเต้นไม่ใช่เวทีลำวง เอาเร็ว เวทีมวย เอาแล้ว โถโถโถ เออเอาถ้าคิงหมดออกอาวุธหาจะปล่อยเขาเต้นเนี่ยจนแจ้งเลยป่ะ เออ เอาเอาเอาจะได้กันเอา ปั๊บบ่โดนยังบ่โดนเตี้ย เอา เอาพอมันวันนี้ เอาให้มันตีจนแจ้งก่อนก่อนมันจะออกอาวุธกันเออ เดินซ้ายแล้วเอา ขาซ้ายขวา สับศอก สับเอา เอาเร็ว ขวา เอาเอาจะได้กัน เอออะไรอย่าง เออ มันโดนอะไรอย่าง อาจารย์คิงโดนอย่าง โดนตีนตั้งบ่ ไหวว่าไหวบ่ไหว โดนถีบเออเอา เร็ว นี่นะ เอา เอาสวดสวด โดนนับไปละ ไอ้อาจารย์ เอา เอาเฮ้ย เออ มันมาเต้นเออ เอาเลยเร็ว ไอ้อาจารย์โดนนับไปแล้วยกสอง เอายังไง โอ้ โดนหมัดเอา หยุด เอายังไง อาจารย์โดนนับเอายังไง ต้องออกหมัดอย่างเดียวแล้วอาจารย์โดนนับโดนแข้งขวา ซ้าย ซ้ายพร้อมนอก เอา เอายังไง อาจารย์ โดนแข้งซ้าย เอาเฮ้ย เอา โดนศอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละอาจารย์โดน อ่าลงลงไปทั้งคู่ เอา มันเต้นกันเยอะป่ะ อ่า หยุดไป หมดเยอะ อ้าว น้ำเงินชนะคะแนนไปครับได้นับยกที่สองบั้งไฟแสง อ่าไม่เป็นไร